โรคหัด สุนัขเกิดจากการติดเชื้อไวรัส โดยการสัมผัสโดยตรงกับเชื้อที่อยู่ในสารคัดหลั่งของสัตว์ป่วย ส่วนใหญ่ผ่านทางการหายใจ ในสัตว์ที่ป่วยสามารถแพร่กระจายโรคได้หลายสัปดาห์หลังจากหายแล้ว ความเสี่ยงมักเกิดในสุนัขที่อายุน้อยกว่า 4 เดือน ก่อนที่วัคซีนจะสร้างภูมิคุ้มกันได้เต็มที่ และสุนัขที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน โรคหัด สุนัขสามารถเกิดได้ในสัตว์หลายชนิด ไม่ใช่แค่สุนัขเท่านั้น สัตว์ป่าที่อยู่ในตระกูลกับสุนัขก็สามารถเป็นได้ โรคนี้ก่อให้เกิดปัญหาทางระบบทางเดินหายใจ ระบบทางเดินอาหาร ระบบประสาท และไขสันหลัง จะแสดงอาการตั้งแต่ป่วยเล็กน้อยจนกระทั่งตายได้ อาการที่สามารถพบได้บ่อยในโรคนี้คือ เป็นไข้ มีน้ำมูก ไม่อยากอาหาร ซูบผอม อาเจียน ท้องเสีย หายใจลำบาก ฝ่าเท้าและจมูกแห้ง ตาอักเสบ ขาอ่อนแรงเดินปัดไปปัดมา อาการทางระบบประสาท เห็นไหมครับว่าเป็นโรคนี้แล้วจะแสดงอาการต่างๆมากมายเชียว ทำให้เจ้าของกลุ้มใจกันได้ แต่เอาจริงๆแล้วเวลามาหาหมอส่วนใหญ่ น้องหมาก็เกือบเข้าสู่ระยะสุดท้ายแล้ว เริ่มแสดงอาการทางระบบประสาท ซึ่งเป็นจุดที่เจ้าของมักจะทนไม่ค่อยได้ จึงพามาหาหมอ อาการทางระบบประสาทได้แก่ กล้ามเนื้อกระตุก ขาอ่อนแรงเป็นอัมพาต ชักกระตุกทุกส่วนของร่างกาย เดินไม่ค่อยคล่อง ไวต่อการสัมผัสและความเจ็บปวด การรักษาเป็นอย่างไร ไม่มีการรักษาที่เฉพาะจุด ไม่มียารักษาโดยเฉพาะ แต่สามารถช่วยบำรุงระบบประสาท และเสริมสภาพร่างกายของน้องหมา ให้แข็งแรงและสู้กับโรคได้ ได้แก่การให้สารน้ำเพื่อรักษาภาวะขาดน้ำ การให้ยาลดอาเจียน การให้ยาปฏิชีวนะ การให้ยาบำรุงระบบประสาท ถ้าสุนัขของคุณเป็นโรคไข้หัด แนะนำให้หาแอนตินอร์มาลดปวดลดอักเสบ แนะนำให้กินควบคู่กับแคลเฟก เพื่อบำรุงระบบประสาทโดยรวม และทำให้น้องหมามีสุขภาพแข็งแรง ฟื้นตัวจากโรคหัดได้ ด้วยรักและหวังดี วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ